สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องโดนโดนพอกันเทื่อนึงครับ มื้อนี้ก็มีสาวสำน้อยงามๆมาสู่เบิ่งครับผม สาวสำน้อยงามๆอายุก็ประมาณ สิบเดือนนี่แหละครับผมพี่น้อง ความสูงก็ประมาณร้อยยี่สิบห้าครับผม หน้าตาดีครับ หน้าดีหูสั่นครับพี่น้องหนังคอหลายครับผม มือลึง หลายครับพี่น้อง นี่สีขาวปะปนในจักหน่อยครับช่วงบือลึงเพิ่นครับผม คอขาใหญ่ๆครับพี่น้อง คอขาใหญ่ๆ หางหมักใหญ่ครับพี่น้อง บางทีครับถ่ายเพิ่น กกหางหมักใหญ่ครับพี่น้อง เปิดราคาไว้สองหมื่นหนึ่งพันเด้อครับพี่น้องเด้อ แดงๆงามๆนะครับผม สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับพี่น้อง พี่น้องสนใจก็โทรสอบถามได้คือเก่าครับ ศูนย์แปดหนึ่งสามหกศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งหกครับผม อยู่บ้านทอนใหญ่ตำบลปะขาวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง ส่งกันได้ร้อยโลคือเก่าครับผม เอาไปกินลูกเขาครับจะน้อยเกี่ยวเขาเกี่ยว นำแล้วครับบ้านตะเฮาก็ได้ สองหมื่นหนึ่งพันครับพี่น้องหัวสาวงามๆหนังหนาๆครับพี่น้อง มาหันกับฝนตกเลงหลายครับกับบ่ได้ถ่าย รูปสู่พี่น้องเบิง ฝนคงก็ขาดส่วงครับพี่น้อง รับประกันตำหนิกันคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ ตำหนิรับประกันให้กันครับผมดูสุดดูหลอดขาทกขาถอนคอสิงรับประกันครับพี่น้องรับประกันให้กันครับ เบิ่งหน้าตาเพิ่นดีๆครับพี่น้อง นอกต่างๆควรจับลังแอนเด้อครับเด้อบางทีครับควรเพิ่นจับลังแอนพี่น้อง สนใจโทรสอบถามกันคือเก่าครับผม ศูนย์แปดหนึ่งสามหกศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งหกครับพี่น้อง สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ